เจ็ดพันห้า
ใช่เจ็ดพันห้า
สองหมื่นห้าพัน อันนี้งานเงินนะคะ ด้านข้างเป็นเซอร์คอน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้งานทอง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ด้านข้างเป็นเพชร
ค่ะนี่
นี่
แล้วก็สำหรับโมราไว้งานทองนะคะ คุณผู้ชมขาสามารถจับจองกันไปได้เลยนะคะ
ฮะจะหมดเวลาแล้วเหรอคุณผู้ชม
จะหมดเวลาแล้วพี่เบค
อันนี้ก็ไม่อยากให้พลาดนะนี่
นี่ นี่ ใช่ทับทิม
นี่
ทับทิมวงแรกนะคะ ก็ห้ามพลาดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในทุกๆ item เลย เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะหมดเวลาลงแล้วกับ Little Pretty Thing วันนี้ขอขอบคุณพี่เบคมาก
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะ
นะคะแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใหญ่กว่าเดิม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ เข้าสู่วันพิเศษของเรา Jewelry Day ค่ะ อีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ กับชั่วโมงนี้ค่ะ Super Star Value ทักทายกันนะคะ กับแคทมุกพระภารชากิระเจริญกุล แน่นอนว่าว่ามาในชั่วโมงพิเศษแบบนี้ต้องนำของสวยของดีของราคาพิเศษนะคะมาฝากคุณผู้ชมที่รักกันเช่นเคย แล้ววันนี้ก็มีหลากหลาย item มานำเสนอกันค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างแรกเลยนะคะ Super Star Value ของเรามาในราคาสุดพิเศษแน่นอนว่าชั่วโมงดีๆชั่วโมงสุดพิเศษแบบนี้ก็ขาดไม่ได้แขกรับเชิญคนพิเศษท่านนี้ของเราต้อนรับกันเลย สวัสดีคุณจีคะ
สวัสดี่ค่ะ
เจอเจอกันอีกหนึ่งชั่วโมงอ่าทานข้าวกันเรียบร้อย
ใช่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ ได้อาหารกายกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาชมอาหารใจกัน และที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชมราคาพิเศษไม่พอ มาพร้อมกับความมงคลด้วย ชิ้นแรกของเราชิ้นนี้ค่ะ Super Star Value แหวนทองมหามงคลจ้า ไม่ใช่แหวนทองธรรมดานะ วันนี้ค่ะเขาเป็นแบบปิ้งกันด้วยราคาพิเศษมากๆ ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้น และที่สำคัญเนื่องด้วยวันนี้เป็นวันพิเศษเป็น Jewelry Day คุณผู้ชมค่ะเราจึงนำพาส่วนลดพิเศษมาฝากคุณผู้ชมที่รักด้วย วงนี้ซื้อปั๊บรับปุ๊บค่ะ ลดราคาพิเศษอีก สามร้อย บาท เพราะฉะนั้นแล้วเหลือเพียง ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นรีบช็อปเลย ทองแท้นะคะ ตัวอักษรสองตัวนี้คืออะไรคะคุณจิ
ตัวอักษรสองตัวนี้นะคะ ตัวแรกเนี่ยแปลว่าฝูนะคะ ก็คือแปลว่าโชคลาภเงินทอง ก็คือเขาเรียกว่ามีความสุขกับโชคลาภเงินทองนั่นเอง ส่วนตัวหนังสือตัวที่สองนะคะ จะเป็นคำว่าลู่ ลู่ก็คือบุญวาสนาอำนาจและเกียรติยศค่ะ
อืม
เป็นการรวมตัวกันของคำว่าฝูและลู่ ก็คือมีความร่ำรวยและมีบุญวาสนา
ค่ะ ร่ำรวยเงินทอง เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญวาสนานำพา คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็เป็นความร่ำรวยที่อยู่บนแหวนทอง เป็นบุญวาสนานะคะที่อยู่บนทองแท้ เพราะฉะนั้นแล้วเหมาะมากๆเลยที่จะเป็นของขวัญของฝากน้องรับปริญญา
ใช่แล้วค่ะ
อ่านะคะคุณผู้ชมค่ะหรือว่าอาจจะเป็นของขวัญวันเกิดต่างๆครบรอบต่างๆคุณผู้ชมใส่เป็นแหวนแทนแต่งงานก็ได้ วันนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นว่าเขาตัวตัวเรือนของแหวนอะค่อนข้างใหญ่ไม่ได้เล็กไม่ได้บางเลย
ใช่แล้ว แล้วมีลวดลายด้วยนะคะ คือจริงๆเนี่ยตรงอันนี้เนี่ยตอนแรกจะทำเป็นแหวนเกลี้ยงธรรมดา แล้วก็เลเซอร์ตัวหนังสือ แต่ว่า
ค่ะ
เราคิดไปคิดมาก็ทำให้มันดูมีแบบ texture ขึ้นมาดีกว่า
อือหือ
ก็เลยแกะลายเป็นเหมือนกับ Copy Brand Premium นั่นเอง
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยสวยมากๆ เพราะว่าจะมีความหวาน เพราะว่าตัวแหวนเนี่ยจะมี curve แล้วก็มีมิติที่สวย ตรงนี้ใช้คอมพิวเตอร์ แคด สาม ดี ในการดีไซน์นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ลอกแน่นอน
ถูกต้อง
แล้วก็ตรงร่องที่เป็นลายต่างๆเนี่ยคอมพิวเตอร์แกะลายหมดเลย
ค่ะก็เรียกได้ว่าคุณผู้ชมค่ะอย่างแรกลวดลายอ่ะเขามีความ smooth สวยงามเข้ากับสรีระของแหวนเพราะแหวนเขาก็ไม่ใช่เป็นเป็นแหวนเกลี้ยงๆธรรมดานะแหวนเขาก็จะมี curve มีความผิวความสวยงามของเขาอ่อนช้อยของเขารอบวงแล้วก็มีการแกะลายเส้นรอบวงที่มีความเสมอกันนะคะเพราะไว้เพราะว่าใช้คอมพิวเตอร์รวมไปถึงค่ะตัวหนังสือของเราก็ใช้การเลเซอร์ด้วยระบบคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นแล้วอย่างแรกนะคะคุณผู้ชมค่ะด้วยสรีระของตัวหนังสือสวยงามมีความเท่ากันความลึกของเขาเท่ากันไม่ลอกง่ายๆอย่างแน่นอนวันนี้ค่ะราคาดี ห้าพันแปดร้อย ไม่พอลดราคาให้คุณอีกสามร้อยบาทเหลือ ห้าพันห้าร้อย บาทวงนี้มีจำนวนจำกัดแล้วนะคะลดลงเรื่อยๆอย่ามองว่าโอ๊ยเป็น pre-order ซื้อเมื่อไหร่ก็ได้อ่าเมื่อไหร่ก็มีไม่มีนะราคานี้
ใช่แล้ว เพราะว่าเราจำกัดจำนวนที่เป็น rate ราคาตรงนี้ และที่สำคัญเนี่ยไซส์ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเจ็ด ราคาเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนที่ไซส์ ห้าสิบเจ็ด นี่คือต้องบอกว่าคุ้มมากๆ
ใช่คุณผู้ชมค่ะและนำพามาด้วยบุญวาสนาบารมีและความร่ำรวยนะคะกับความมงคลของเรานั่นเองค่ะคุณผู้ชมสำหรับวงนี้รีบช้อปปิ้งเพราะอย่างที่บอกไปว่าเราตกลงราคากันมาตั้งแต่ตอนนั้นทองบาทละประมาณ สามหมื่น กว่ากว่า สามหมื่น ปลายแต่ตอนนี้คือ สี่หมื่น แล้วเพราะฉะนั้นแล้วราคาแบบนี้ไม่มีด้านนอกอย่างแน่นอนแม้กระทั่งหน้าร้านของ Lucky Go
ใช่แล้วค่ะ คือต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นพิมพ์ limited item ด้วย ที่เราเนี่ย
ค่ะ
exclusive ที่เดียวเท่านั้นก็คือทาง Shop Channel นะคะ กับแหวนดีไซน์ตรงนี้ค่ะ ท่านผู้ชมท่านไหนที่กำลังมองหาแหวนมงคลนะคะ หรือว่าจะเสริมดวงให้เราเนี่ยมีความร่ำรวย แล้วก็มีบุญวาสนานะคะ แนะนำเลยว่าไอเทมนี้เนี่ยต้องมีเลย
ค่ะคุณผู้ชมเหมาะมากๆค้าขายนะคะคุณผู้ชมแม่ค้าออนไลน์นะคะแม่ค้าแม่ขายนักธุรกิจคุณผู้ชมอ่าบอกว่าต้องรับเงินรับทองบอกได้เลยว่าวงนี้เหมาะมากๆซื้อเป็นแหวนคู่ก็ได้เพราะลายมือเรามีเส้นวาสนาทั้งสองข้างเส้นลายมือเรามีถุงเงินถุงทองทั้งสองข้างเพราะฉะนั้นถ้าจะใส่ให้ความเป็นมงคลนำแหวนทองนะคะที่มีตัวหนังสือแบบนี้คุณผู้ชมค่ะความร่ำรวยและนำพามาด้วยวาสนาที่เต็มเปี่ยมแบบนี้เอาปิดไว้ที่ปลายเส้นวาสนา เอาปิดไว้ที่ปากถุงเงินถุงทองของคุณนะคะคุณผู้ชมมันเป็นเคล็ดอ่าความเชื่อดีๆที่เรียกได้ว่าจะทำให้รับเงินรับทองออกมาแล้วไม่รั่วไหลใส่เงินใส่ทองติดมือค่ะคุณผู้ชมค่ะหยิบเงินเป็นเงินหยิบทองเป็นทองแล้วก็จะไม่รั่วไหลไปไหนด้วย ห้าพันห้าร้อย บาท ห้าพันห้าร้อย บาทฟังราคาไม่ผิดนะคะคุณผู้ชมฝากรีบช้อปปิ้งด้วยเงินสดไว้ใช้ในการช้อปปิ้งครั้งต่อไปอีกสองร้อยถ้าคุณไม่ช็อปวันนี้เก็บตังค์ไปช็อปวันไหนอะ
ใช่แล้วถือว่าคุ้มมากนะคะในตัวของสร้อยเนี่ยเป็นสร้อยเงิน เก้าสองห้า นะคะชุบทองเราแถมให้ไปเลยแล้วเราเนี่ยเชื่อมเลเซอร์ให้กับตัวจี้เรียบร้อยท่านผู้ชมได้ไปไม่ต้องไปเสียเวลาหาสร้อยเปลี่ยนเลย
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากช้อปปิ้งด้วยชั่วโมงนี้นะคะสำหรับจี้พระจันทร์เสี้ยวของเราเหลือสามเส้นสุดท้ายแล้วสามเส้นสุดท้ายแล้วนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคุณผู้ชมฝากรีบช้อปปิ้งกันด้วยไม่ว่าจะเป็นรูปหัวใจที่เต็มไปด้วยบุญวาสนาความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะที่อยู่ในกรอบทองล้อมเพชรของเรามาในราคาสุดพิเศษนะคะเจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันห้าร้อย หรือ เจ็ดพันสองร้อย ชิ้นนี้ แปดพันแปดร้อย หรือ แปดพันห้าร้อย นะคะคุณผู้ชมก็มีจำนวนจำกัดทั้งสิ้นเป็นของขวัญที่ดีเป็นของฝากที่ตรึงใจผู้รับอย่างแน่นอนแล้วราคาจับต้องง่าย
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่าความหมายพระจันทร์เนี่ยดีมากๆนะคะเป็นสัญลักษณ์แห่งความฝัน
อืม
แล้วก็สังเกตดูพระจันทร์เนี่ยเขาจะเต็มดวงแล้วเขาก็จะค่อยๆจางหายไปหลังจากนั้นก็จะกลับมาเต็มดวงอีกครั้งเขาเลยบอกว่าสัญลักษณ์พระจันทร์เนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงเกิดใหม่ที่ดีขึ้น
การเริ่มต้นการเกิดใหม่ไม่เคยหายไปนะคะคุณผู้ชมค่ะมองเห็นได้แม้ตอนกลางวันเพราะว่าจริงๆแล้วเขาอยู่กับเราตลอด
ใช่แล้วค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะพระจันทร์นะคะคุณผู้ชมวันนี้ค่ะ แปดพันแปดร้อย บาทส่วนลดพิเศษเหลือ แปดพันห้าร้อย บาทฝากรีบช้อปปิ้งขออนุญาตไปกันที่อีกหนึ่ง item อีกหนึ่งทางเลือกดีๆของแหวนสวยๆรูปเหรียญเงินเหรียญประทานโทษเหรียญจีนเหรียญจีนโบราณนะคะคุณผู้ชมค่ะตัวเรือนเป็นทองล้อมเพชรนะคะเพชรก็หกตังค์เหมือนกันราคาสินค้าหนึ่งสามสี่แปดสองสองราคาดีชั่วโมงนี้ เก้าพันห้าร้อย บาทส่วนลดพิเศษเหลือ เก้าพันสองร้อย เก้าพันสองร้อย บาทใส่นิ้วไหนก็สวยนะ
ใช่แล้วเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นหน้าที่แบบเต็มไปด้วยเพชรอ่าแล้วดีไซน์เป็นรูปเหรียญจีนโบราณต้องบอกว่าเหรียญจีนโบราณนะคะเป็นหนึ่งในยี่สิบแปดของมงคลที่คนจีนโบราณเนี่ยเชื่อว่าต้องมีไว้ติดตัวแสดงถึงความมั่งคั่งเงินทองไหลมาเทมาและนำพาโชคลาภให้กับผู้สวมใส่ค่ะ
อือหือ ค่ะก็คือใส่แหวนเพชรดีๆนี่แหละแต่ไม่ใช่แหวนเพชรธรรมดาเป็นแหวนเพชรตัวเรือนทองที่เป็นรูปเหรียญจีนโบราณเหรียญจีนก็คือเงินชนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เป็นหนึ่งในยี่สิบแปดของมงคลที่ควรพกติดตัวไว้โดยเฉพาะนักธุรกิจโดยเฉพาะนะคะพ่อค้าแม่ขายนะคะคุณผู้ชมใครที่แบบว่าต้องการรับเงินรับทองนะคะต้องการแบบมีที่พึ่งยึดเหนี่ยวทางใจมีของมงคลติดตัวไว้วันนี้แนะนำเลยคุณผู้ชมไม่ต้องไปสั่งทำที่ไหนเพราะเราทำมาให้แล้ว และสวยงามมาก
ใช่แล้วค่ะ เก้าพันสองร้อย ไหม อันนี้ลด สามร้อย ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ
ใช่
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยหน้าเพชรเนี่ยได้ไปเต็มๆเลย แล้วเราใช้เพชรสวย และเพชรของเราเนี่ยเป็นเพชรธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่แลบโกลหรือว่า ซี วี ดี ค่ะ
อืมเพชรธรรมชาตินะคะคุณผู้ชมมาในราคาสุดพิเศษด้วย เก้าพันสองร้อย บาท เก้าพันสองร้อย บาทเรามีกันตั้งแต่ไซส์ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเจ็ด เหมือนกัน อันนี้คือข้อดีเลย เพราะอย่างแรกอ่ะจำนวนเราน้อย เพราะฉะนั้นเราจะมาไซส์ ห้าสิบเอ็ด ห้า วง ไซส์ ห้าสิบสาม แปด วงเนี่ยมันไม่ได้ คุณผู้ชมค่ะ pre-order ไปเลยดีกว่า เพราะว่าจำนวนเรามีจำกัดและที่สำคัญอยากให้ใส่ได้ตรงไซส์ จะได้ใส่ติดนิ้วไปเลย
ใช่แล้วค่ะ คือเหมือนกับใครที่จะต้องการหาแหวนที่เสริมดวงเนี่ย แนะนำว่าตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าอยากให้รีบจับจองกัน เพราะตรงนี้เราดูตามหลักโหราศาสตร์ แล้วก็ฮวงจุ้ยปรับธาตุให้เหมาะกับปีนี้ด้วยค่ะ
ค่ะแล้วก็เหมือนคุณมีเงินมีทองมีเพชรติดนิ้วไว้เลยนะคะคุณผู้ชมหยิบเงินเป็นเงินหยิบทองเป็นทองไม่รั่วไหลไปไหนเพราะมันแปะอยู่ที่มือเราแบบนี้นะคะตัวเรือนเป็นทองนะคะเป็นรูปเหรียญจีนก็คือเงินและที่สำคัญล้อมเพชรด้วยคุณผู้ชมค่ะวันนี้ความรวยนำพามาสู่คุณแล้วในราคาสุดพิเศษนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปสรรหา
ใช่แล้วค่ะ
costume jewelry ของแท้ของดีเลยดีกว่าจะได้ใส่ติดนิ้วได้นานๆแถมได้ตรงไซส์ด้วยนะคะแล้วก็วงใหญ่ขึ้นอย่างเช่นห้าสิบเจ็ดนะคะหรือห้าสิบหกแบบนี้เราเพิ่มเนื้อทองแต่เราไม่เพิ่มราคานะ
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้พิเศษจริงๆ ทุกไซส์ราคาเดียวกัน ปกติเนี่ยท่านผู้ชมท่านไปซื้อตามห้างหรือว่าตามร้านทั่วไปอ่ะไซส์ สี่สิบเก้า ราคาหนึ่ง พอขยับเกิน สาม ไซส์เขาจะคิดละค่าเพิ่มไซส์ไซส์ละ
อือหือ
ห้าร้อย สามร้อย ว่าไปตรงนี้ราคาเดียวกันพิเศษให้จริงๆค่ะ
อือหือ แถมส่งฟรีถึงหน้าบ้านคุณมีใบรับรองให้กับคุณด้วยว่าตัวเรือนเต็มเปอร์เซ็นต์ได้เพชรแท้น้ำงามอย่างแน่นอนหกปังนะคุณผู้ชมค่ะวงนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า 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 กระดาษสินค้า หนึ่ง สาม สี่ แปด สอง สอง ใส่นิ้วไหนก็สวยจริงๆใส่นิ้วไหนก็สวยซื้อสองวงไปใส่คู่กันแบบนี้ยังดูไม่เยอะเลยแต่ดูรวย
ใช่แล้ว หมื่นกว่าบาท อ่า ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ คือต้องบอกว่าอยากให้รีบจับจองวันนี้ราคาเนี่ยต้องบอกว่าดีทุกๆไอเทมเลย แต่ใครที่คิดอะไรไม่ออกนะ เอาตัวซูเปอร์สตาร์ไว้ก่อนเลย เพราะว่าเนื้อทองได้ไปเยอะ
ใช่ค่ะ
แล้วราคาคือดีมาก ลดแล้วเหลือ ห้าพันห้าร้อย ค่ะ
วงใหญ่ใส่ง่ายคุณผู้ชายใส่ได้เพราะอาจจะถ้ามาเป็นเหรียญจีนอาจจะแบบนิดนึงอ่า
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นวงนี้คุณผู้ชายใส่ได้อย่างแน่นอนขออนุญาตไปต่อกันที่อีกหนึ่ง item item นี้คือมีความแบบ Luxury Brand Name สูงมากแต่ถ้าเป็นแบรนด์เนมตัวเรือนทองและฝังเพชรแบบนี้คุณผู้ชมกี่หมื่นก่อนแต่วันนี้ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เจ็ดพันเจ็ดร้อย ลดอีกสามร้อยด้วยนะเหลือ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทกับแหวนโซ่ทองข้อเพชร
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าแหวนโซ่นี่ตอนนี้กำลังฮิตมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่หนึ่งแฟชั่น แล้วก็ใส่แล้วดูสวย แล้วดูวัยรุ่นมากๆตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าความหมายดีด้วยนะคะ
อือหือ
เพราะว่าแหวนโซ่คือเหมือนดึงดูดเงินทองเข้ามาแบบไม่ขาดสาย ลูกค้ากลับเข้ามาและมีคนคอย support เราตลอดเวลาเกี่ยวกับเรื่องเงินทองค่ะ
โซ่ทองเรียกเงินค่ะคุณผู้ชมค่ะโซ่ทองคล้องเพชรค่ะคุณผู้ชมวันนี้ดูสวยและรวยมากในราคาสุดพิเศษจ่ายไม่ยากตัดสินใจไม่นานที่สำคัญผ่อนได้นะคะแล้วก็มีส่วนลดพิเศษนะคะชิ้นละสามร้อยบาทด้วยมีส่วนลดพิเศษทุกไซส์นะคะทุกวงละสามร้อยบาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านคุณที่สำคัญสามารถผ่อนชำระได้ทุกวงศูนย์เปอร์เซ็นต์นานหกเดือนก็ได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสิบเดือนก็ได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสิบเดือนนี่ผ่อนกันยาวข้ามปีไปเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ สามวงนี่ถ้าจำไม่ผิด สองหมื่น นิดๆไหม
ประมาณนั้น
อ่า ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มมากๆเลย
ประมาณสองหมื่น
เพราะว่าจริงๆเนี่ยทุกๆวงเนี่ยมีความหมายดี แบบสวย แล้วก็ใช้เพชรสวยทองแท้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถซื้อไป mix and match กันได้เลย บางวันใส่วงนี้ อีกวันนึงใส่วงนึง ตรงนี้เนี่ยอยากให้รีบจับจองนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าราคาตรงนี้เนี่ยทางแบรนด์ของเราเนี่ยโค้ดราคากับช่องเนี่ยก่อนที่ทองจะขึ้นคือเยอะมากๆละ แล้วจำนวนที่ได้เนี่ยคือน้อยจริงๆจำกัด
ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาทองขึ้นไปหลายรอบมาก
โอ้โหต้องบอกว่าที่สุดแล้วค่ะ คือขยับแบบต่อเนื่องมากๆ ตอนนี้พักฐาน
อือฮึ
อนาคตนี่คือไปต่อแน่นอน
คือเอาง่ายๆว่าในในรุ่นเราอ่ะเรามีสิทธิ์ได้แบบได้ใส่ทองบาทละหกเจ็ดหมื่นแน่เลยมุกว่า
ใช่แล้วค่ะ
อ่าแต่วันนี้คุณผู้ชมค่ะตอนที่อย่างที่คุณจีบอกว่าเราโค้ดราคากันมามันมันหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วเนาะตอนนั้นมันจะอยู่ สามหมื่น กว่าๆเท่านั้นเองราคาทองต่อบาทแต่วันนี้ราคาทองมันดีดไป สี่หมื่น กว่าแล้วนะคะแต่เรายังคงราคานี้ไว้ให้กับคุณผู้ชมได้ช็อปกันในราคาสุดพิเศษและอย่างแรกเมื่อตัวเรือนทองขึ้นเพชรก็ขึ้นตามคุณผู้ชมวันนี้ราคาดีมีส่วนลดส่งฟรีถึงหน้าบ้านคุณเลือกใส่ได้ตามใจคุณอีกต่างหากและสามารถผ่อนชำระได้ด้วยฝากรีบช้อปปิ้งเลยสวยมากคือง่ายๆว่าสมมติซื้อไปสามวงอะไม่อยากเปลี่ยนใส่แต่ละวันอะวันนี้วันเดียวคุณจะใส่สามวงนี้เลยก็ได้
ใส่ได้จริงๆ เพราะว่าต้องบอกว่านิ้วทุกนิ้วของเรานะ มีเทวดาปกป้องรักษาคุ้มครอง การเลือกแหวนมงคลเนี่ยมาสวมใส่เนี่ยเป็นการเสริมบารมีเสริมดวงให้กับตัวเรา แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นแหวนที่มีความหมายทั้งหมดเลย แล้วแฟชั่นด้วย เพราะฉะนั้นอย่าให้รีบกันเลยนะคะ กับราคาดีๆตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าชมใกล้หมดเวลาแล้วขออนุญาตแวะมานิดหนึ่งเราไปกันที่มังกรทองกันไปละเราไปกันที่สำเภาทองกันละก็เป็นของที่เก็บไว้ที่บ้านเป็นของที่เสริมความมงคลนะคะอยู่ที่บ้านแต่วันนี้เรามีอีกหนึ่งสิ่งกับการเสริมความมงคลที่สามารถติดตัวคุณไปได้เลยนั่นก็คือ Super Star Value ของเราซึ่งวันนี้มาเป็นนางเอกในวัน Jewelry Day นะคะแหวนทองคำแท้ เก้า เค สลักตัวอักษรมงคลนะคะคุณผู้ชมค่ะแปลว่า
อันนี้เนี่ยตัวแรกเนี่ยคำว่าฝูก็คือโชคลาภร่ำรวย แปลว่าความสุขที่ได้จากโชคลาภแล้วก็เงินทองนะคะ ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยก็คือแปลว่าลู่ ลู่ก็คือบุญวาสนาและอำนาจเกียรติยศ เพราะฉะนั้นแหวนวงนี้เนี่ยมีความหมายที่ดีก็คือฝูลู่ ความร่ำรวยและมีบุญวาสนานั่นเองค่ะ
เก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องเฮงด้วยอ่าเอาง่ายๆนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องมีบุญวาสนาต้องมีความร่ำรวยต้องมีผู้สนับสนุนนะคะคุณผู้ชมวงนี้นะจากราคาปกติห้าไม่ปกติราคาพิเศษของ Super Star Value ราคาดีเฉพาะวันนี้ก็คือ ห้าพันแปดร้อย บาทได้รับส่วนลดพิเศษอีกสามร้อยบาทวงนี้จะเหลือแค่ ห้าพันห้าร้อย บาท ท่านั้น
คุ้มมาก คือต้องบอกว่าเนื้อทองที่ได้ไปเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้ว texture ในการทำเนี่ยต้องบอกว่าค่าแรงอันนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะเพราะว่ามันแกะลาย
อือหือ
เรา copy แบรนด์ก็คือเหมือนกับเป็นแบรนด์เมืองนอกเลย
อือหือ ก๊อปปี้แบรนด์ระวังนะคุณจีนะ <laughs> เดินออกไปนะ แต่ว่าบอกเลยว่าราคาพิเศษมากๆ คุณผู้ชมค่ะ ราคาดีมากๆ และที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่ Silver Sterling นะ เขาเป็นแหวนทอง เก้า เค ชุบทอง สิบแปด เค ให้กับคุณด้วย แล้วเขาเป็นการเลเซอร์ตัวอักษรนะคะ ที่นำพามาด้วยความมงคล ไม่ว่าจะเป็นความร่ำรวยและบุญวาสนานะคะ ให้คุณพกติดตัวเอาไว้เลย วันนี้เขามีความเชื่อกันด้วยว่าใส่แหวนแต่ละนิ้วว่าช่วยเสริมในเรื่องอะไร หรือแต่ละคนอ่ะเขาต้องใส่แหวนทองอ่ะปรับธาตุในเรื่องอะไร อย่างแรกเลยคุณผู้ชมอย่างมุกอะมุกเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่ เขาบอกให้เอาแหวนทองไว้นิ้วกลาง เพราะว่าปากถุงเงินมุกอยู่ที่นิ้วกลาง ต้องใส่แหวนทองทั้งสองข้าง เพื่อปิดไว้ที่ปากถุงเงินถุงทองของเราอะทำให้เราเก็บเงินอยู่มากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวคุณผู้ชม จริงๆแล้วมันไม่ได้เสียหาย แล้วมันไม่ใช่แบบว่าต้องจ่ายมาเป็นหลักหมื่นหลักแสน และที่สำคัญจ่ายมาหลักหมื่นหลักแสนแล้วรู้สึกว่าเออมันไม่ได้อะไรกลับมา แต่เนี้ยคือมันได้กำไรแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ
และที่สำคัญลงทุนไม่เยอะ ห้าพันห้าร้อย
ใช่ คือราคาดีมาก แล้วเป็นทองแท้นะคะ ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นทองคำเต็มเปอร์เซ็นต์ด้วย เก้า เค ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากช้อปปิ้งกันไว้ในชั่วโมงนี้ และก็อีกหนึ่งเซต อีกหนึ่งเซตของเรานะคะกับแหวนโซ่ทองข้อเพชร และต่างหูทองนะคะ คุณผู้ชมฝังเพชรของเรานั่นเองค่ะ เป็นลายโซ่เหมือนกัน เป็นลายแบรนด์เนมที่มาในราคาพิเศษสำหรับต่างหูของเรานะคะสองคู่สุดท้าย หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ลด สามร้อย เหลือ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาท แหวนลายโซ่ของเรา เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ลด สามร้อย เหลือ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท เท่านั้นเท่านั้นคุณผู้ชม ลดไปชิ้นละ สามร้อย บาท ได้คูปองเงินสดไว้ช้อปปิ้งในครั้งต่อไปอีกด้วยส่งฟรีถึงหน้าบ้านผ่อนชำระก็ได้ มันครบเปล่า
มันครบเลย แล้วอีกอย่างเราใช้เพชรแท้ทองแท้ในราคาที่แบบจับต้องได้จริงๆค่ะท่านผู้ชม ถ้าคำนวณดีๆเนี่ยทุกๆชิ้นรวมๆกันเนี่ยยังไม่กี่หมื่นเลยนะ จริงๆแหวนสามวงก็
อือฮึ
สองหมื่น กว่าบวกต่างหูอีก สี่หมื่น กว่า เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าคุ้มมากๆกับราคาตรงนี้แล้ววันนี้เนี่ยพิเศษวันเดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมรีบตัดสินใจนะคะกับ Super Star Value Lucky Go ในชั่วโมงนี้ค่ะ หลากหลายไอเทมนำพาในราคาพิเศษและเป็นทองแท้มีใบรับรองเต็มเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอน คุณไม่ต้องไปลุ้นว่าเอ๊ะสิ่งที่ฉันเห็นกับสิ่งที่ฉันได้มันใช่หรือเปล่า ตัวเรือนมันเต็มเปอร์เซ็นต์ไหมได้เพชรแท้หรือเปล่า คุณผู้ชม Shop Channel รับประกัน และเรามีใบรับประกันจาก Lucky Go ให้กับคุณด้วยในชั่วโมงนี้นะคะสำหรับชั่วโมงนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้ว อย่าลืมฝากความมงคลนี้ไปสู่คุณขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะใครที่ได้ช้อปปิ้งไปแล้วก็โชคดีตลอดปีตลอดไป คุณผู้ชมอย่างแรกกราบขอบคุณคุณจิมากๆนำสิ่งดีมาฝาก่กันในราคาดีๆแบบนี้แต่มีจำนวนจำกัดนะคะ
ขอบพระคุณคะ
ต้องรีบช้อปปิ้งค่ะสำหรับชั่วโมงนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช้อปปิ้งค่ะคุณผู้ชมหรือมีคำถามอื่นใดนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ฝากกับ call center มาได้นะคะคุณผู้ชมเพราะรายการนี้เป็นรายการสด วันนี้ค่ะบอกได้เลยว่าติดมือไว้ได้เลยวงนี้ ไม่ต้องกลัวอย่างแรกไซส์ใหญ่คุณผู้ชายใส่ได้ เนาะคุณจีเนาะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วใส่ออกมาเนี่ยมันดูสวยแล้วก็ luxury มากๆนะสำหรับคนที่เกิดปีชงนะคะปี
ฝากไว้อย่างที่บอกไปว่านะคะเขามีตัวหนังสือตัวอักษรจีนนะคะที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความมงคลนะคะเลเซอร์มาด้วยฝากช้อปปิ้งราคาดีต่อเนื่องกันมาอีกหนึ่ง item item นี้เป็น item ซูเปอร์สตอริงเก้าสองห้านะคะห่วงทองแท้ เก้า เค ชุบทอง สิบแปด เค กับรหัสสินค้า หนึ่งสามสี่แปดหนึ่งเจ็ด ราคาดีพิเศษพูดมาเยอะชิ้นเบอร์เริ่มห่วงทอง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ของเขาเนี่ยเป็นสีของ Blue Ocean ก็คือเป็นสีเหมือนฟ้าน้ำทะเลแล้วมีกิมบ่อเซียงอยู่ในรวมตัวกันเขาเรียกว่าเป็นเหมือนหยกที่แบบสอง
อืม ค่ะ ว่าจะนำพาในเรื่องราวของเงินทองแล้วก็ความร่ำรวยนะคะมาสู่ผู้เป็นเจ้าของอีกทั้งเราแกะสลักนะคะเป็นสัตว์มงคลเป็นปี่เซียะนะคะคุณผู้ชมค่ะเขาก็มีความเชื่อกันอีกว่าเป็นสัตว์ที่กิน